สำหรับท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่กำลังมองหาไม้พุ่มเพื่อมาปลูกประดับในพื้นที่ของท่านที่ได้รับแสงแดดเต็มวัน แต่นอกจากนี้แล้วเจ้าต้นนี้ยังมีคุณงามความดีที่สามารถจะปลูกลงไปเป็นไม้กระถางก็สวยงาม ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่ามีใบขนาดไม่ใหญ่โตนัก แล้วก็รวมไปถึงเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังให้ดอกที่มีขนาดเล็กกระจุ๋มกระจิ๋ม แล้วถ้าเลี้ยงดูดีๆก็จะออกดอกแน่นมากๆด้วย จึงเหมาะที่จะเป็นไม้กระถางมากๆเลย แต่ถ้าหากท่านมีพื้นที่ใหญ่โตไปมากกว่านั้น และสามารถจะจัดสรรเขาปลูกลงดินได้ด้วย แล้วก็ตัวเขาเองจะเจริญเติบโตเป็นไม้พุ่มสูงตลอดจนเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ให้เราเห็นได้อย่างเต็มตามากๆ เจ้าต้นที่ว่านี้ก็คือยี่เข่งครับ เป็นต้นไม้ที่มีหลากหลายสีสันให้เราสะสมด้วย หากท่านกำลังมองหาต้นไม้ที่มีคุณสมบัติแบบนี้อยู่แล้วก็ไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้ายี่เข่งกันครับ เช่นเคยครับ มือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็น แล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับต้นยี่เข่ง ซึ่งมือเย็นติดค้างไว้นานมากๆเลย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะพยายามที่จะรวบรวมสายพันธุ์ของยี่เข่งที่มีสีสันต่างๆไว้ในคลิปนี้ให้ได้มากที่สุด ซึ่งแน่นอนครับมีทั้งสีขาว สีชมพู สีชมพูเข้มหรือออกม่วงๆ แล้วก็รวมไปถึงสีแดงด้วย และนอกจากนี้แล้วในปัจจุบันยังมีการปรับปรุงสายพันธุ์ของยี่เข่งจนได้หลากหลายสีสันมากไปกว่านี้อีกนะครับ อย่างไรก็ตามก่อนที่จะไปรู้จักสันฐานของเจ้ายี่เข่ง แล้วก็รวมไปถึงปัจจัยแวดล้อมที่สนับสนุนการเจริญเติบโตของเขา แล้วก็เราไปรู้จักชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก่อน เพราะจะทำให้เราเข้าใจถิ่นกำเนิดของเขา แล้วก็จะทราบถึงปัจจัยแวดล้อมคร่าวๆที่จะสนับสนุนการเจริญเติบโตของยี่เข่งกันครับ โดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้ายี่เข่งก็คือ Lagerstroemia indica โดยชื่อสกุล Lagerstroemia นี้เป็นชื่อสกุลของทั้งสลา อินทนิน แล้วก็ตะแบก นั่นหมายความว่าเจ้ายี่เข่งอยู่ร่วมสกุลกับต้นไม้เหล่านี้ จึงเป็นการการันตีได้เลยว่าเขาเป็นต้นไม้ที่อึดอดทน แล้วสามารถจะเจริญเติบโตได้ดีในบ้านเรามากๆเลย โดยชื่อสกุล Lagerstroemia นี้ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็รวมไปถึงชื่อชนิดพันธุ์ indica เป็นคำในภาษาละตินที่แสดงถึงการมีถิ่นที่มามาจากอินเดีย นั่นแสดงให้เห็นถึงถิ่นกำเนิดของเจ้ายี่เข่ง ซึ่งไม่ได้มีแค่อินเดียเท่านั้นนะครับ ยังมาจากจีนตอนใต้ แล้วก็รวมไปถึงญี่ปุ่นด้วย และนอกจากนี้ยังมีถิ่นกำเนิดอยู่ในบางส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างเช่นบ้านเราด้วยนะครับ อย่างที่มือเย็นโปรยไปในตอนต้นเลยนะครับ ว่าเจ้ายี่เข่งนั้น ถ้าหากเราปลูกลงดินไป สามารถที่จะเจริญเติบโตสูงเป็นไม้ยืนต้นได้เลย ในที่นี้เรานิยามเขาเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะครับ โดยจะมีความสูงตั้งแต่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ เมตร ทั้งนี้เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กซึ่งไม่ผลัดใบ นั่นหมายความว่าในขณะที่เราปลูกไปอยู่นั้น ตัวยี่เข่งจะไม่มีการออกดอกไปพร้อมๆกับการทิ้งใบหมดทั้งต้น แต่จะเป็นการทยอยทิ้งใบอยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆ เป็นการทิ้งใบแก่ ซึ่งเป็นตามธรรมชาติของไม้ไม่ผลัดใบ ที่จะผลัดใบ บางส่วนที่มีอายุมากออกไปจากต้นของเขานั่นเอง โดยลำต้นที่เราเห็นอยู่นั้นก็จะเป็นลำต้นที่มีเปลือกสีน้ำตาลอมเทา แต่อาจจะมีการแตกของเปลือกตามแนวยาวบ้างในต้นที่มีอายุมากๆนะครับ แต่สำหรับกิ่งอ่อนๆนั้นเราจะเห็นเป็นสีเขียว อาจจะเป็นสีเขียวแซมแดง หรือจะเป็นสีเขียวแซมสีน้ำตาล โดยใบของยี่เข่งนั้นเป็นใบเดี่ยวออกเรียงตรงกันข้ามบนกิ่ง ใบของเขาเป็นรูปรีแกมขอบขนาน เส้นใบชัดมากๆเลย แล้วก็ปลายใบและก็โคนใบนั้นจะออกมนสักเล็กน้อย พื้นใบสีเขียว แต่ในตัวใบอ่อนนั้นจะมีขนที่อ่อนนุ่มทั้งสองด้าน ถ้าหากเราปล่อยให้เจ้ายี่เข่งเติบโตขึ้นเป็นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบอย่างที่ว่าไป ก็จะมีรูปทรงของเรือนยอดที่เป็นรูปรี แล้วก็อุดมไปด้วยใบ แล้วก็จะมีการแซมออกมาด้วยดอก ให้เราเห็นอย่างนี้ตลอดทั้งปี สวยสดงดงามมากๆครับ โดยสันฐานดอกที่เราเห็นอยู่นั้นก็จะเป็นช่อดอกแบบกระจุก ออกบริเวณซอกใบหรือปลายกิ่ง ในช่อดอกนั้นก็จะมีดอกย่อยที่เกิดก่อนเนี่ยอยู่บริเวณตรงกลางช่อดอกหรือใกล้ๆปลายช่อดอก ดอกย่อยจะเริ่มบานจากจุดเหล่านี้ก็คือดอกที่เกิดก่อนนั่นเอง ในหนึ่งช่อดอกนั้นจะมีดอกย่อยประมาณสักสามดอก จะมีกลีบดอกประมาณสัก หกถึงเจ็ด กลีบ แล้วก็จะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือขอบของปลายกลีบดอกนั้นจะหยิกมากๆเลยนะครับ หากท่านอยากจะปลูกแล้วเก็บสะสมเจ้าดอกสีสันต่างๆของยี่เข่งก็มีให้เลือกหลากหลายสีสันเลย อย่างไรก็ตามก่อนจะนำมาปลูกสำรวจตรวจสอบอาณาบริเวณของบ้านเราก่อนนะครับว่ามีพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดเต็มวันอย่างที่มือเย็นยืนตากแดดอยู่ในขณะนี้หรือเปล่า ถ้าได้แบบนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ดีมากๆ แต่ถ้าจะย่อหย่อนลงมาสักนิดก็มีแดดอย่างน้อยสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวัน แบบนี้พอปลูกได้นะครับ แต่ถ้าน้อยมากๆ อยู่ในพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจาย แบบนี้ไม่แนะนำเลย เพราะว่าจะตามมาด้วยอาการต่างๆ นานา จากการที่เจริญเติบโตช้า แล้วก็ถูกโรคแมลงเข้าทำลายได้โดยง่ายนั่นเอง เมื่อเรามีพื้นที่เหมาะสมแบบนี้ก็สามารถจะสั่งซื้อต้นพันธุ์ที่มีความสูงไม่มากนักประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เมตรนี่จากช่องทางออนไลน์ ซึ่งมีจำหน่ายกันหลากหลายสายพันธุ์เลย และนอกจากนี้ถ้าหากจะต้องการต้นใหญ่หน่อยก็แนะนำว่าให้ไปแหล่ง ขายต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้บ้านท่าน ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ สั่งซื้อเขาหรือสั่งให้เขาหาได้ ก็จะได้ต้นใหญ่โตที่นำมาปลูกแล้วก็เจริญเติบโต เต็มฟอร์มได้ในบ้านเราหรือในสวนของเราได้อย่างรวดเร็วนั่นเองสำหรับเรื่องของการเตรียมดินก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดนะครับทั้งการปลูกลงไปในดินแล้วก็การปลูกลงในกระถางมีหลักคิดง่ายๆว่าขอให้เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุสูงๆร่วนระบายน้ำดีแบบนี้เจ้ายี่เข่งชื่นชอบเลยอย่างไรก็ตามถ้าหากปลูกลงไปในดินถ้าสามารถจะพูนเนินดินบริเวณที่เราจะปลูกยี่เข่งลงไปให้สูงกว่าพื้นที่อื่นๆบริเวณโดยรอบประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรได้แบบนี้จะเป็นการการันตีว่าตัวเขาเองไม่ถูกน้ำขังชื้นแฉะในช่วงฤดูฝนนั่นเองในการปลูกเราก็ใช้ดินปลูกหรือดินเดิมนั่นแหละหนึ่งส่วน แล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกหนึ่งส่วนใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย โดยการปลูกในระยะแรกนั้นจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับต้องปักไม้ค้ำยันไว้ด้วยเพื่อป้องกันลมแรงที่มาปะทะกับทรงพุ่มแล้วจะส่งผลต่อระบบรากที่อยู่ใต้ดินที่กำลังเดินดีๆอยู่นั้นคลอนแคลนจากลมแรงที่มาปะทะทรงพุ่มนั่นเอง ปักค้ำยันไว้เป็นดีที่สุดเลยนะครับสำหรับเรื่องการให้น้ำก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดเลยก็รดน้ำอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งทำแบบนี้ได้ต่อเนื่องไปเลยนะครับทั้งในช่วงฤดูฝนแล้วก็ช่วงฤดูแล้งที่เป็นทั้งร้อนหรือหนาวต่างๆเหล่านี้ก็ให้วันละหนึ่งครั้งได้เลยถึงแม้ว่าเจ้ายี่เข่งนั้นจะเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งได้นานมากๆเลยนะครับแต่มือเย็นไม่แนะนำให้งดน้ำหรือปล่อยให้เขาขาดน้ำในสภาพแล้งนั้นเพราะว่าจะทำให้เกิดการชะงักการเจริญเติบโตถ้าเป็นไปได้รดน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งได้ทั้งทรงต้นที่มีความสวยงามและก็รวมไปถึงการทยอยให้ดอกอย่างต่อเนื่องนั่นเองหลายท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วท่านปลูกเจ้ายี่เข่งอยู่แล้วพบว่าให้ดอกน้อยแล้วก็ทรงต้นยืดก็ลองตรวจสอบดูนะครับว่าเขาได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอหรือเปล่า อย่างที่สองก็คือเราปลูกเขาโดยที่แทบไม่ได้ให้ปุ๋ยเขาเลยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็เติมปุ๋ยให้เขานะครับโดยปุ๋ยที่ให้นั้นก็สามารถจะใช้ได้ทั้งปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยสูตรละลายเร็วนะครับเช่น สิบหก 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 ยี่สิบ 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 แบบนี้ใช้ได้เลยแล้วก็ปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์วัตถุต่างๆอย่างเช่นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแบบนี้สนับสนุนการเจริญเติบโตของรากกิ่งก้านใบแล้วก็รวมไปถึงดอกของเขาได้ดีมากๆนอกจากนี้แล้วต้นที่มีลักษณะยืดมากๆบางทีเราปลูกลงไปแล้วเขามีลักษณะโตขึ้นไปเป็นต้นเดี่ยวหรือสองต้นหรือสามต้นขึ้นไปนั้นแต่ไม่มีการแตกพุ่มออกไปเลย เราไม่กล้าตัดแต่งกิ่งเขาแบบนี้จะทำให้เขากิ่งยืดยาวแล้วก็อาจจะมีการหักโค่นล้มลงได้ในอนาคตแบบนี้ตัดบริเวณส่วนที่เราต้องการควบคุมทรงพุ่มให้เขาอยู่ในระยะนั้นแล้วก็จะเกิดการแตกยอดใหม่ตามกลไกของพืชที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดยอดของเขาออกไปเขาก็จะมีการแตกตาข้างออกมาได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องโรคและแมลงเป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างมากเลยสำหรับการเข้าโจมตีโดยแมลงปากกัดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนแบบนี้ชอบกัดกินใบมากๆแล้วก็รวมไปถึงหนอนต่างๆถ้าหากท่านเจอตั๊กแตนในระดับที่ระบาดและไม่อยากจะใช้สารเคมีในสวนของเรานะครับพยายามใช้เมทาซานในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆให้โดนตัวเขาด้วยนะครับการออกฤทธิ์ของเมทาซานจะทำได้ดีขึ้นมากๆแล้วก็ทำให้ตั๊กแตนเหล่านั้นล้มหายตายไป นอกจากนี้แล้วถ้าถูกทำลายโดยหนอน พยายามมาตรวจสอบในช่วงระยะเวลาหัวค่ำประมาณสักทุ่มสองทุ่มแบบนี้มาพร้อมกับไฟฉายแล้วก็ส่องดูที่ในทรงพุ่มนะครับเราจะเจอตัวหนอนที่เป็นตัวการในการเข้ามาทำลายกัดกินใบของเรา ถ้ามีมากๆแบบนี้จับออกไม่ไหวก็แนะนำให้ใช้ไลนิ่งฉีดพ่นลงไปในช่วงระยะเวลาเย็นๆให้ตัวไลนิ่งนั้นเคลือบไปที่ผิวใบทั้งหมดเมื่อเจ้าหนอนมากินเขาก็จะล้มหายตายไปในห้าชั่วโมง ยี่เข่งเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกเลี้ยงนะครับนอกจากจะเป็นไม้ที่ทนแล้งเลี้ยงดูได้ง่ายเพราะว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราและประเทศใกล้เคียงแล้ว
Okay.
นอกจากนี้แล้วตัวเขาเองยังเป็นไม้พุ่มที่มีฟอร์มสวยสดงดงามด้วย ทนทานต่อการตัดแต่งกิ่งได้ดีมากๆที่ดีไปกว่านั้นก็คือตัวเขาเองให้ดอกที่มีสีสันสวยงามมีรายละเอียดในการเพ่งพินิจพิจารณามากๆเลยเชิญชวนให้ได้หามาปลูกกันนะครับหรือหลายท่านที่ปลูกแล้วมีเคล็ดลับที่อยากจะแบ่งปันก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ของมือเย็นนะครับหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านี้มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ของ Apply Chem ประเทศไทยในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านี้ซึ่งจัดการได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้เป็นอันตรายกับตัวเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับหากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada และก็รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยแล้วนอกจากนี้แล้วก็สามารถจะแอดไลน์คุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับคนที่รักยี่เข่งด้วยกันแล้วก็ช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับแต่ตอนนี้มือเย็นสตูดิโอยี่เข่งแล้วก็ Apply Chem ประเทศไทยขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ